เป็นเด็กเลี้ยงงูอีกหนึ่งวันจ้าพี่น้องจาาอออาา้าสบายดีด้จ้าขออนุญาตทักทายสบายดีมือเดียวด้จ้าขออนุญาตพี่น้องมือนีซาชุิพีลงมาเลี้ยงงูหลงังจากส่งคุณแม่ในย่ยาลงเพื่อนลุ่มแล้วก็เพากันออกมาหน้าพี่น้องออกมาหน้าเมื่อในหยาอีลุ่มพี่น้องแล้วกระิพ่าพี่น้องไวเบิงอันผูกงูไว้ อยากมานมูบะเอาลงมาข้างงัวบ่ไดแทงเข้าจากอันชองโตเนี่ยบกเถิกสองเถิกนี่ยังบ่ไดแทงเข้า่นองมันหลุดดึงไปอยู่สีผ้าพี่เบิ่งอันนกพริกที่ห้าปลูกว้ว้แต้ปู๋กำบนงฝาใสาปีปีกว้วยธานีคะ่ะปีกว้วยธานีเถิกไงจิ้อย่างนี้บ่ลูก สีผ้าไปเบิ่งหมักพริกเขาพี่น้องเอ้ยอยู่สวนสวนหมักพริกเขาเป็นจังไดงอ,อยากเมืดๆนแน่จะเป็นจังไดงที่ไรพี่น้องเออมันบ่ถือกแสงมันแล้วก็สาวไผ่สาวผ้า,า,าคุณแม่แก้วพากันมาคุดจิลลอพี่น้องเราจะให้เบิ่งซึมเพิ่นแต่ว่าสาวอสูทมีบริไปน้นนำเพราะว่าซุมเรามาก่อนซุมเราไปคุดจิลล์ะนะ เราก็ได้เตรียงงอเอางอออกมาไปด่งหมูผีกก่อนดอกไม้ที่เราเคยชอบดอกไม้ที่เราชอบดอกไม้ป่าค่ะพี่น้องโอ้โหสวยงามมากตะกี้ซาซูนีเมื่อล้วก็ไปใส่ใจกันไว้ได้ี่มดียอดมันทีได้กินอยู่บนะ ป้าหน้าใหม่อนี้เอาไปเผาเผาเขียนนะป้างานพอใหญ่พี่น้องป้องไฟว้าวงามเตเตเด้อเจ้าใครมาใส่ปุ๋ยงามทั้งเต้เห็ดแล้วตั้งแต่ปลูกแล้วกับด้มาเบิง่งห,วหวาาัวสมหัวซาเด้อพี่น้องเลย มื woman, ่อไหร่ว like ันใดหัวชมหัวซาปูกปลาปูผีชงใสยพอใหญ่ออกมาใส่ปุ๋ยหรือว่าพวนดินที่ซื่อบ่อผปุ๋ยใส่แล้อเ่คือปู้วิใส่ทุกต้นซะต้นนี้คือบ่ใส่เม่ว่าพวันดินที่สื่อฮ่ดบ่งเกือด้อสิกินนี่เด้อ้อ นี่ยพี่น้องงามแต่จจักแมนที่สร้างกินทีนะน,น่ะมันมีแมงมกก้ม่กินอแค่แม่มันเป็นเบื่อนี่ก็กินกับบริสุทธิ์หมู่เลยอันนี้ง่ายง่ายพอํนำจะึ้นว่าถว่วมเลยเนาะเบิ่งดูน้หนำหวยพี่เนาะตาพี่ได้ฮอปปูล้วมาหอดพี่งามๆได้ ใบมดหนึ่งขิงเจ๊ไม่ยั้งว่ากินอีกมาว่ามาบงกืออ้านี่น่ะรักทานพยานย่ออืมได้บงกือพี่น้องบงกือ,อ,อ,อกินแล้วพระคมน,นี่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 หันพลาสติมาขุดจอกจอกจอยู่ในหัน โมเมนใส่ปุ๋ยบ่คือบ่เห็นใส่บ่ะสุต้นคั้นว่าใส่ปุ๋ยคือบ่มาบ่ะสุต้นคือก๊าซผายเหือยผาสะนี่นะนะโอ้ตะเปะละมันฮะอ่าตะเปะเราเอาเหือมาไว้หนิพี่นอ้องถ้าสวนเขานี่นง่ายได้หลายโข ง g าถั่วมมกริกข้าเบสดจ๊กม่ยังผัดมากินงาบาบนี้นมองนีง้่างามเนาะน,น,น,นี่น่ะมาใส่ในแม่เบ็ดนะ n g ้งามเกินจะได้กินมองนอนงามันลาย สงสัยเาราบ่เห็นเาราบ่ได้ว่ามีทางนั้นเราจอกจอกอแถวนี้บ่จักหรือว่าไม่ใหญ่มาซับเบิ่งเสานี่บ่จักงามอยู่ได้พี่น้องค่ะแต่เราไม่ได้หัวสรงหัวซาวมันเลยอะ่ะเพิ่งจะมาดูพี่เบิ่งเขาต่อบันนี้ปะใส่เอามาดูสิคะออกมาแล้วพี่น้องเลยออกมาแต่ทำเลยเขาพ้ากันเขาป่า,าจูดยากันย,ยงเออบอ่ถอคงะเคยเยอะพเดียอะชมบ่จักอันนี้ เี๋ไปนับใจกันน้อยพดเนาะพี่ต้องยิบแล้วนี่ยง้ใหญ่ๆเนี่ยย่งขาเีนี่อันนี้ของคุณยายอู้สิเกนพี่น้องปองไปว้ยายรไดีลรยเด้อคะแนนทันเลวกว่ายายนะใส่ออ เอามันอยู่ในนี่มงเดียวหัวเขาอันนี้อาจจะป้อนหัวเขาไปเบิ่งมีแต่ควายเต็มอันใหญ่เป็นไก่กวยอยู่นอนงเถานั่งเถาจิรอเขาไปจะขาวสีเลือใจอยู่จะเขาไปีฉะนั้นบริข่าวจะคื่อตอนมันใหญ่ยังไม่เห็นแต่คือช้างจิร่ในหน้าเจ้นเห็นแต่ตอนมันยังน้อยพอเขาเป้าสองหมื่นจนหมดเต็มแหน่อหมดคอนแม่นอะละเฮ้ยอยู่นันวะบริวดแนวกินพี่น้องเอ้ย กิโลน่ะต้องไปซื้อไปไปชั้งดอนน่ะเมื่อยจะได้ประดาน่ะยายน่ะไปห้ามหมุนอยู่ดอนปวดศีกกายโดนใน้อยเดียวหนึ่งคนไปดอนได้เยอะอยู่นะอาตะขี้เขาสิเอาในไซคายเขาไม่ได้เอาในนี่พี่น้องเอ้ยเขได้พากันสาวๆพากันมาหาเมื่อนี้น้องไผ่ค่ะมาหาวันนี้นะจ๊ะยังงามคือเก้าไปคุดกิโลอะไรจะไม่งามคือเก้างานปานหาง สบายดีกล้องสบายดีกล้องคุณแม่ว่าสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงฮะพวยกันถึงประเดินร้นายนะแม่ของเกี้ยวร้ายเนาะซุ่มใจเชนจะได้บันไดใครแม่ว่า่มใส่ข้าวตันตู้ไหววะมันจะเสียบยางโบมี่ยางโบมีย่าใส่ผ้าขาวกันพ่อขาวกระดับดินเอาไใส่ผ้าขาว่<ม>อย่างอื่นก็มาเสียบก็นั่นแหละจะทำเขากระดับดินก็จะหอดแล้วเมื่อนี้กั กลายวันซินลายเมือเลยกระเม็ดเราอะซินอีกซิเม็ดเราอะสินสิมาเี่นะหะขาปเะือดดินใก่ชิหอดเหรอใส่ตู้ไว้ตู้ไว้จังหวยะานมันบ่มีแม่บ่านบุรีและบ่ไดเขาเขาเห็ดอยู่หอเขาระดับดินนะชูนเละเห็ดตูบัไดเขาคุณแม่ มันตามแต่มีบปรตีนบดแต่ว่ามันบระทันได้อนทำการโตนะพีดอนกับอยู่นี่ชิมยาวไปมันแค่ไงอยู่จ้ะถอดกินพี่น้องเลยแ่บใหญ่เอาไปใส่ผักเขาหน่อยก็สร้างมันนะกระสังกิโลบ้านเฮาแล้วเนาะผมไม่อยากกินเฮาลงไปเบิ่งอันอันน่ะลงลงไปเบิ่งอันนะก็ งามอยู่บักพริกคืปุ๋ยเราไปใส่แล้วบอมันงามอยู่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันปลูกธรรมชาติเอาไปก็แม่ลดควายกิโล่ปควายๆอยู่่แห้งก็ช่วยพุดเมื่อยได้ป่ะพุ้ดละวันพุ้ดแห้งเหรอแม่พุ้ดละบ่พุดแห้งหรือพุดควายควายหน่ะบมพุดเออเขาได้พุดจีดอกเล่นนี่มันไล่จะมองเหียงเขาหนิไล่ขู่เขาท่านเดี่ยวเขาบอนได้บอนไม่ขู่เขาเขาเล่นนั่นแบบใช่ไหมเราเก่งยายแก้วโอ้ยจีดอก แต่เก่ากับซุ้มห้าวนี่แหละแม่กับลูกนี่แหละพากันละพี่น้นองเลยปีนี้ลูกยังไม่ได้เขาเลยน้าเอ้ยแม่วาดถ่ายคลิปกระโดหนูนเอางวงลงไปผูกค่ะหนูไม่ได้ยินขึ้นมาแล้วก็มาปัดกวาดตะลังเทียงผูกเด็กๆเขาก็นอนแล้วบาดนีพี่น้องเอ้ยน้องฟ้าใสนะคะแลเดาาก็กโตอีโนไม่โหไม่โหโอ้ยไม่โห่า,าจะโต ผูกม้วนนี่ก็ได้เมื่อยบ่อันนี้ก็ดีนอนเอลูเอลแมากอะเอาง้อไปผูกง้อผูกแล้วละกันขึ้นมาเททไทยนะเป็นยังเอาหน้าไม่ตรงเลยเข้าออกกรเดือเมดเดอร์เข้าออกมาบ่หดเทียงโคดมันลงไปหวยปวดลงไปไงลงไปถ้าโตหับคอดิลป้าลงไอเททไทไข้ระบ่ยยังนั่นเนาะ ขึ้นมาบังเก่าแม่คนแาใครแล้วมันยังได้งินเสียงปากชุเจ้าบ่ลงลงไปเลยเลยเพาะแห้งสิไดีไปหามันไอ้มาพากมาอืมไอเทใต่ลงพี่น้องจีเรยเขาป่าในหัวเทียงนี่เดี่ยลงป่าสิออกมาเอาน้ำพนออกมาเต่พคนออกมาเอาน้ำขึ้นมาได้จ้ะ แม่เอาน้ำใไ้เขาไปแล้วผัดลงอีกออกมาบ่ได้มันหกแหงพี่น้องเพิ่น,นก็ห้องได้แม่แม่ตอนข่าวนะก็ชิน้ำเสียงไปแหละอยู่ไส่ไปาอยู่ไสที่โทเข่ากะเข่าเตะพี่น้องเอ้ยที่ถ่วมข้อเลยถ่วมข้อซะไผ่เลยฮนะจิหล่อนะซาสุปนี่กืสิเก็บขยะ เพราะว่าวันนั้นเรามาทําเพลงเราไม่ได้เก็บขยะเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเก็บขยะกันนะคะอืมเราก็จะมาทําความสะอาดกันัค่ะขอนยุ่งเนีุมนก็มาหากินจ้าพี่น้องโอเคแล้กรสิโจคลคีไว้เพียงซํำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่กไดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องสลาค่ะเมอนีก็ออกมาทงไฮทงนาจ้าบรรยากาศดีดีพี่นอ้องอยู่ทงนาเลยข้าวสีเขียวเขียวนี่เลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย